Come on! Lex! Come on! Body up!
เอาละนะครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านผมอยู่กับผมนายเอิร์ธเลยจะไปทาง EarthReView TV นะครับ แม่หายไปนานจริงกับการรีวิวคลิป กว่าจะหาเวลาว่างมาได้นี่มันช่างยุ่งยากซะเหลือเกินก็ช่างมันเถอะวันนี้เรามีเวลาว่างในการรีวิวเจ้านี่แล้วนะผมนั่นก็คือ DX Revice Driver นี่เป็นชุดเล็ก นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดใหญ่ชุดใหญ่มันจะเป็นชุดที่ ตรงกล่องมันจะมีไรเดอร์ตั้งแต่ น่าจะเกือบทุกตัวเลยนะผมตั้งแต่โชวะยัน เรวะนะผมแล้วก็จะมีบัตตะไวสแตมกับหนังสือแต่เราซื้อชุดเล็กเพราะว่าตอนนั้นมีตังค์มีแค่นั้นผมก็เลย เอาแค่ชุดนี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ มาดูกันว่าลูกเล่นเจ้าเข็มขัดชิ้นนี้แล้วก็ของในกล่องมีอะไรกันบ้างนะผมก็ไปชมได้เลยครับผมไปก็มาเริ่มกับส่วนนี้เลยนะผมที่เป็นส่วนกล่องอันนี้ชุดเล็กก็จะมีรูปของ มาสเตอร์รีไวซ์แล้วก็เจ้าไวส์นะผมนะแล้วก็จะมี รีไวซ์ไดเวอร์ก็เล็กไวส์แตมนะผมดีใจมากนะที่ สักทีที่แบบมีตัวเอกร่างแรกเป็นไดโนเสาร์ผมฝันมานะแล้วมันก็เป็นจริงในปีนี้นะผม นะข้างหลังก็จะเป็นคู่มือการเล่นนะ ปั๊มเข้าไป สับแล้วก็คันโยกแล้วก็มีรูป แล้วก็สับอีกครั้งเป็นท่าไม่ตายอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีรีมิกเป็น ไดโนเสาร์นะผมพยายามมองให้เป็นไดโนเสาร์นะพยายามมองนะผมแล้วก็ชุดอื่นก็จะมีเจ้าเมกาโลดอนไวสแตม ซึ่งเจ้านี่ผมได้ทำการซื้อมาก่อนนะผมซื้อมาก่อนเจ้านี่ละแต่อยากดูรีวิวหรือไม่ก็รอดูนะผมถ้ามีเวลาว่างจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับสำหรับเจ้านี่ แล้วก็อันล่างก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นตรงนี้คือ Eagle White Stamp แล้วก็จะมี ที่เก็บ White Stamp นะผมด้านข้างแล้วก็เจ้านี่เป็น Ohin Buster เป็นปืนกับขวาน ก็ดูก่อนนะผมว่า จะเก็บตังค์ทันหรือไม่เพราะก็อยากได้เหมือนกันนะผม นะเพราะว่าปีนี้เนี่ยของเล่นมันมีไฟอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมสำหรับซีรีส์รีไวท์ นะครับก็กล่องก็จะมีประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปดูของในกล่องเลยดีกว่านะผมก็ในกล่องก็จะมีประมาณนี้สำหรับชุดเล็ก นะครับอย่างแรกที่จะมีก็คือตัวสำคัญเลย Revice Driver นะผมเข็มขัด ฉลองครบ50 ปีไรเดอร์ชัดเจนเลยนะผมนะเลข5กับเลข0นะแล้วก็มีด้านจับตรงนี้ทำให้นึกถึง Ex-Aid นะเป็นจุดๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวคล้ายๆ Ex-Aid นะผมแล้วก็ รายละเอียด ก็เป็นสีแบบม่วงๆนะผมแล้วก็จะมีอะไรนี้นิดหนึ่งด้านหลังนี่คือเป็นสีฟ้า นะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดเข็มขัดตัวนี้ไม่มีเสียงมีแค่ไฟนะ นะถ่านก็ใส่แค่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับผม นะก็วิธีเล่นก็คือเอาไวสแตมใส่แล้วก็งัดออก ข้อเสียคือเข็มขัดเนี้ยถ้าเกิดงัดไม่สุด มันจะหมุนแบบมันจะติดขัดนะผมนะเพราะฉะนั้นเวลางัดเราต้องงัดสุดๆอย่างนี้ถ้างัดค้างๆอ่ะมันจะบิดแบบ ทรงจะแปลกๆหน่อยนะผมอะไรประมาณนั้นนะฮะ อย่างต่อมาก็คือสายเข็มขัดนะผมโทษทีเสียงแหบ ก็ไอ้นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะผมสำหรับสายเข็มขัดก็คือสายเดียวกับ GO แต่แค่ ย้อมมาทั้งดุ้นเป็นสีเดียวกันหมดเลยทั้งล็อกหลังนะฮะอะไรประมาณนั้นก็คือ อันแหละก็ประมาณนั้นแหละนะผม <laughs> ช่วงหลังๆคือมันย้อมหมดอะสายเข็มขัด นะฮะก็มีเหมือนเดิมนะผมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา L กับ R อะไรประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรผ่านต่อไปนะผม แล้วก็ไอเทมนะผมในการแปลงร่างเป็น Mask Rider Revice ก็คือ White Stamp นะผมซึ่งนี่เป็นร่างแรก คือ Rex White Stamp ก็มี body ที่จะมีหน้า Revice ถ้าสังเกตดีๆจะมีหน้าตรงนี้แปะ นะแล้วก็สีด้านหลังเป็นเหมือนสีหินอ่อนขาวฟ้านะผมฐานก็ใส่ตรงนี้3เม็ดฐานกระดุมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่คือเป็นจุดสำคัญในการเล่นนะผมเพราะว่าเจ้าจุดตรงนี้จะเป็นจุดสแกนที่จะไปสแกนกับ ตรงนี้นะผมนะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าเพราะผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์เพราะว่า จุดเนี้ยมันจะเป็นสแกนให้กับเล่นจาก White Stamp เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคนที่ซื้อมาเขาพยายามแฮกว่าเจ้าเนี่ยมันเฮนชินยังไงแฮกเสียงไปได้ไงสรุป มันต้องสแกนกับตรงนี้ก่อนนะผมถือว่าเป็นลูกเล่นที่เฟี้ยวน่าดูนะฮะ นะผม แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะผม ไปติดกับเหล็กอะไรก็ได้นะแล้วก็ปั๊มลงไปก็ถ้าหากเราเอาถ่านออกเอ้ยไม่ใช่เอาถ่านออก <laughs> พูดผิดนะผมถ้าเอาที่กั้นถ่านออกแล้วก็ปั๊มลงไปมันจะมีเสียง ไฟก็ค่อนข้างเสียงแล้วก็ดังด้วยนะผมไฟค่อนข้างสวยและเสียงดัง นะไม่น่ารีบพูดเลยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะผม นะก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียว เสียงก็จะมีแค่นี้แต่ผมไม่มีอะไรมาก นะแต่ว่า ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ต้อง จิ้มสุดๆคือปั๊มอ่ะไม่ต้องปั๊มให้แบบเต็มมือให้ปั๊มให้ครึ่งหนึ่งจะเป็น standby การเฮนชินร่างนั้นๆนะผม ก็เป็นประมาณนี้นะผม โอเคงั้นเราก็ไปเล่นกับเข็มขัด Revice Driver กันเลยไป ก็ประมาณนี้สำหรับการเฮนชินเป็นรีไวซ์นะ ก็สังเกตว่าตอนใช้แม่เหล็กสแตมป์ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นรูปเล็กซ์ขึ้นมานะผมเพราะว่า เจ้านี่ก็เป็นเหมือนกระดานวาด สมัยเด็กที่เป็นพวกแม่เหล็กนะผมก็จะเป็นประมาณนั้นเลยเวลาปั๊มไปก็จะขึ้นสัญลักษณ์ที่จะเป็นตรงข้ามกัน นะผมก็ใช้ท่าไม้ตายกันเลยนะผม ท่าไม้ตายก็มีประมาณนี้นะผมลูกเล่นต่อมานะผมก็คือการรีมิกซ์นะผมก็คือการที่มาสไรเดอร์ไวท์และไวท์มารวมร่างกันแล้วเป็นไดโนเสาร์ตามสัญลักษณ์ของ ไวท์สแตมนะผมก็ลูกเล่นก็คือทำการกดตัวนี้หนึ่งครั้งและทำการสับคันโยกนะผม ลูกเล่นก็มีประมาณนี้นะผม เดี๋ยวลองไปเล่นตอนกลางคืนดูนะฮะอาจจะสีไฟสวยกว่านี้นะผม โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงสำหรับการรีวิวเจ้านี่นะผม Revice Driver ก็ถือว่าเป็นเข็มขัด อีกชิ้นหนึ่งที่ลูกเล่นถือว่าโอเคมากๆนะผมเพราะว่าแสงสีเสียงจัดเต็มนะผมแล้วก็เสียงดังนี่แหละคือข้อดีนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอเทมมีไฟเนี่ยทำให้อารมณ์เนี่ย ไปคล้ายๆกับล็อกซีดกาแชทแล้วก็พอกไลคีนะผมอันนี้คือชอบมาก แล้วผมก็หากใครชอบการรีวิวในคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนี่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดไลค์แฟนเพจช่อง EarthReView TV นี้นะครับและแฟนเพจยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะผมถึงจะไม่ค่อยได้ลงอะไรแต่ก็จะพยายามลงนะผม เราคิดว่าการรีวิวอาจจะเป็นจอนี้ก็เป็นได้ นะก็รอติดตามที่ช่องของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วผมไว้เจอกันในคลิปหน้าในการทำคลิปอันอื่นต่อไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย